อันนี้เป็น อันนี้โคล่าเทสลาอ๋อ Tesla coil นะครับ มีอะแดปเตอร์มาด้วย อุปกรณ์ข้างใน เฮ้ยมีคู่มือดิ โอ้ย การต่อ อันนี้ตัวเครื่อง โอ้ สวยดีนะ อ๋อลูกร้องแล้วเว้ย ใส่ หิวนม ว่า ไอ้ถุงมา โอ้โหลูกร้องใหญ่เลยเว้ย อืม โอ้โห น้องมีหลอดไฟ หลอดไฟแล้วก็เข็มเข็มต้องจิ้มตรงนี้ เป็นหวัดนะช่วงนี้ เออ เออ อืม อ่า อันนี้ลองสิ ลองสิลองสิ เป็นอย่างไร เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กหน่อย ปลั๊กหน่อยอ่าเสียบปลั๊กละ ก็เปิด โอ้ โอ้ ตามเสียงก็ได้ อันนี้มันจะมี อ่าอันนี้จะเป็นบลูทูธ ลองบลูทูธสิ เปิดบลูทูธ Tesla Coil อันนี้นะ เชื่อมต่อปุ๊บ เข้า YouTube สิ เพลงวิดีโอนะนะ นี่เลย โอ้ย อ๋อ จริงๆครับปกติปกติ นี่หลอดไฟ นี่หลอดไฟ หลอดไฟ อ้าวจบเพลง